ดูบรรยากาศกันนะคะ เมื่อวานนี้ 3 กลุ่มใหญ่ ๆ นะคะ มีกลุ่มคณะราษฎร ซึ่งมีหลายเครือข่ายนะคะ เราเรียกกันว่าคณะราษฎรกันละกันหรือใครจะเรียก 3 นิ้วอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็มีกลุ่มของไทยไม่ทนของคุณจตุพรพรหมพันธ์แล้วก็มีกลุ่มของทนายนกเขา
ฮะ ประชาชนไทย
นะคะ ไปดูกลุ่มคณะราษฎรก่อนเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยโอ้โหเขามีอีเวนต์ตั้งแต่เช้ามืดของเมื่อวานนี้
อืม
ช่วงสายก็มาช่วงเย็นก็มีเนี่ยนะคะ อย่างเมื่อวานเนี่ยช่วงสายๆประมาณสัก 10 โมงนะคะ กลุ่มราษฎรก็มีการตั้งแถวเคลื่อนขบวนไปที่รัฐสภาค่ะ หัวขบวนก็มีไผ่ดาวดินนะคะ รับหน้าที่ในการถือหมุดของกลุ่มราษฎร มีเพนกวินถือธงธรรมศาสตร์ มีกลุ่มราษฎรมีธงแนวร่วมต่างๆ คือมากันเป็นแบบอีเวนต์เลยนะคะ แล้วก็ได้ร่วมกันเผาแบบจำลองของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ทำจากกระดาษบริเวณหัวขบวนค่ะ โดยไผ่ดาวดินเนี่ยก็พูดกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ บอกว่าจุดหมายเป้าหมายปลายทางของกลุ่มราษฎร 1 คือยืนยันหลักการรัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชน 2 ต้องไล่รื้อระบอบการปกครองของพลเอกประยุทธ์ แล้วก็แก้ระบบสวที่มาจากการเลือกของนายก แล้วก็ 3 รัฐธรรมนูญต้องสามารถแก้ไขได้ทุกมาตราเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เดินขบวนมุ่งหน้าไปยังรัฐสภานะคะ ซึ่งบริเวณของรัฐสภาเนี่ยก่อนหน้านั้นไผ่ดาวดินได้มีการประสานกันแล้วนะคะ ว่าเขาจะมีการยื่นหนังสือกับทางตัวแทนของทางฝ่ายค้าน ก็จะเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ โดยพริชชีวรักษ์ไผ่ดาวดินเคลื่อนขบวนมาถึงที่หน้ารัฐสภานะคะ เพื่อเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกมาตรา โดยมีตัวแทนสสของฝ่ายค้าน มีคุณหมอชลน่านศรีแก้ว จากพรรคเพื่อไทย คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนจากก้าวไกล คุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลจากก้าวไกล คุณเบญจาแสงจันทร์ คุณรังสิมันต์โรม และก็มีคุณศิระเจนจาคะ อันนี้เป็นตัวแทนจากฝั่งรัฐบาล
ต้องมาด้วย
มาด้วยมากับเขาด้วยเนี่ยนะคะ ก็มารับหนังสือเรียกร้องค่ะ โดยในการชุมนุมเนี่ยนะคะยังมีกลุ่ม Resolution อันนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะนี่ตั้งขึ้นใหม่เอี่ยมเลยนะคะ
อืมครับ
เป็นกลุ่มพันธมิตรที่คณะก้าวหน้าร่วมกับพรรคก้าวไกล กลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้า หรือว่าคอนแลบของไอติมพริษฐ์วัชรศิลป์นะคะก็แล้วก็ไอลอด้วยนะคะ มาร่วมกันจัดตั้งโต๊ะล่ารายชื่อประชาชนสนับสนุนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ
ครับทีนี้เหตุการณ์ที่น่าสนใจเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะเอาละไอ้เรื่องยื่นหนังสือเนี่ยก็เป็นเรื่องของกระบวนการขั้นตอนไปก็ต้องยื่นผ่าน ตัวแทนของพรรคการเมืองพรรคการเมืองก็มารับกันไป แต่เหตุการณ์ตื่นเต้นที่หน้าสภาเมื่อวานนี้นะครับหลายคนก็แหม ตกใจกันหรือบางคนก็ ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำนองนี้นะครับคือช่วงที่กลุ่มราษฎรเขาจัดตั้งเวทีปราศัยบริเวณหน้าอาคารรัฐสภาด้านแยกเกียรติกายแล้วก็ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์แสดงจุดยืนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ก็จะมีการยื่นหนังสือนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้คุณนยาเล่าให้ฟังแหละแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยเขาส่งตัวแทนมาพรรค ร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับพรรคพลังประชารัฐก็ส่งคุณศิระเจนจาคะมานะครับมารับหนังสือ
นี่ เขาอุตส่าห์เอาใจใส่เนคไทแดงเห็นไหม
นี่ผมกำลังจะบอกเลยทีเดียวเนี่ยนะครับใส่เน็กไทสีแดงเลยนะว่า
เออ
เอาละเราปรองดองสมานฉันท์นะคนไทยด้วยกันเนี่ยคุณศิระคงคิดมุมแบบนี้นะ
เออ เออเออเออ
เอาใจกันสักหน่อยหนึ่ง
อ่าค่ะ
ผมนี่เรื่องเน็กไทแดงผมนึกถึงใครรู้ไหม คุณเรืองไกร
อ๋อ
จำได้ไหม คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ยนะ
ค่ะ
นักร้องชื่อดังเนี่ยนะแข่งกับคุณศรีสุวรรณเนี่ย เดิมเลยเนี่ย แกไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทยนะ
อืม
เดิมเลยเนี่ยแกอยู่ฝั่งต่อต้านคุณทักษิณ
อือหือ
นะแกทำงานช่วยงานกับคุณหญิงเป็ดอะผู้ว่าสตงเก่านะ
ค่ะ
แกเป็นนักตรวจสอบบัญชีอะไรเนี่ยแล้วแกก็ไปร่วมกับตรวจสอบคุณทักษิณโอ้แหลกลานเลย แล้ววันดีคืนดีนะกระแสเสื้อแดงขึ้นสูงเนี่ยนะ
อืม
แกไปขึ้นเวทีไปงานสัมมนาของเสื้อแดง นะ
อืมอืมอืม
แล้วแกก็ ผูกเนคไทแดงแบบนี้เลย
อ๋อ
นะ
อ๋อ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 กะจะเอาใจคนในงาน
เนี่ยแกก็พูดแล้วบอกประมาณนี้เอาใจเนี่ย